สวัสดีค่ะ ตัวกากหมูของเรานะคะ อาทิตย์นี้ก็คือของหมดแล้วค่ะ คราวนี้เราก็ต้องมาทำสต็อกไว้นะคะ ก็อาทิตย์นี้ก็คือทำห้าโลเองอะ จิบจิบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ช่วยไม่ได้เนาะ ก็มันขายดีอะ ลูกค้าสั่งเยอะอะ มันก็ต้องทำเยอะอะ เป็นเรื่องธรรมดาปกติอะเนาะ ก็ของมันดีของมันอร่อยอะ ก็มีแต่คนอยากกิน <laughs> พูดที่เหมือนไส้งั้นแหละ เออ เฮ้ย แต่อร่อยเว้ย แต่ถ้าอยากกินนะ แม่งก็สั่งในแอปแอปส้มนะเว้ย พิมพ์ไปเลยว่าเจนุชมหาชัย จัดส่งทุกพื้นที่ในประเทศไทย ขายออนไลน์เป็นชีวิตจิตใจจ้า ทอดตามออเดอร์เท่านั้น สั่งมาส่งไป ใครอยากเจอความกรอบกรุบแบบฟันแตก สั่งได้เลย แม่ค้าทอดตามออเดอร์นะคะ ส่งของทุกวัน ส่งของเร็ว ส่งของไว มีของแถม จัดไป